นี่คือกุญแจของ Harley-Davidson Pan America Touring Adventure Bike รุ่นแรกของแบรนด์ เจ้าของค่าตัวเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมเชื่อว่ามีเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นถกเถียงกันมากนะครับสำหรับชื่อเรียกของแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริกันคันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอ่านออกเสียงว่า Harley Davidson Harley Davidson
ฮาร์ลีย์ เดวิดสัน
ไม่ใช่ฮาร์เลย์นะ Harley-Davidson อันนี้คือชื่อเรียกที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าใครจะเรียกฮาร์ลี่ฮาเล่ฮัลโหลอะไรก็แล้วแต่ แต่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือ Harley-Davidson นะครับสำหรับ Pan America เดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าทาง Harley-Davidson เนี่ยเขาเปิดตัวมา สาม ปีแล้วนะ เปิดตัวแต่ตอนนั้นเป็นตัวรถต้นแบบ เราได้เห็นโฉมกันแล้วว่าจะมีตัว Touring Adventure ออกมาทำตลาดอย่างแน่นอน แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีข้อมูลอะไรหลุดออกมาจนกระทั่งมาเปิดตัวเอาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับตลาดประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับก็มีจำหน่ายด้วยกันเนี่ยสองรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้น Standard กับรุ่น Special ก็คือคันที่เราจะรีวิวในวันนี้ ชื่อ Pan America ก็ต้องเท้าความกลับไปว่าทาง Harley Davidson เนี่ยเขาตั้งใจตั้งชื่อให้ตรงกับถนนไฮเวย์เส้นหนึ่งในทวีปอเมริกาที่เป็นไฮเวย์เส้นที่ยาวที่สุดหนึ่งเส้นเลยนะครับมีระยะทางรวมเนี่ย สามหมื่น กิโลเมตร ก็ทอดยาวพาดตั้งแต่รัฐ阿ลาสกาจนไปถึงประเทศอาร์เจนตินา เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Harley-Davidson Pan America รุ่น Special นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะเจ้าของค่าตัว เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะอันนี้เป็นรุ่นแบบตัวเริ่มต้นของตัว Special นะตัวถังสีดำซึ่งถ้าเป็นตัวถังสีอื่นก็เพิ่มตังค์ถ้าเป็นล้อซี่ลวดก็เพิ่มตังค์ อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาก็ต้องบอกว่าจัดเต็มครบครันนะครับสำหรับรุ่น Special มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีฟีเจอร์อันล้ำสมัยโดดเด่นมากมายตามสไตล์ของ Harley เขานะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยคอนเซปต์ความเป็น Harley กรอบโคมไฟหน้าเนี่ยจะทำเป็นโม่ง ยื่นออกมานะครับตรงนี้ถ้าดูดีไซน์ด้านหน้าตัดชิวหน้าออกนะก็ยังเป็นหน้าในสไตล์ของ Harley เขานะครับแต่ตรงนี้มีการจับยึดกับตัวโครงเหล็กเอาไว้นะเพราะเป็นรถในสไตล์แบบ Touring Adventure การลุยการไล่ลดการสั่นสะเทือนแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวโคมไฟหน้าด้วย ระบบไฟหน้าให้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วมี Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสีขาวอยู่ด้านบนตรงนี้มาให้ที่เป็น Special นะครับก็จะมีไฟตรงนี้เขาเรียกว่าไฟ Adaptive Daymaker นะก็จะเป็นระบบ ไฟส่องสว่างที่ทำงานร่วมกับแกน ไอ เอ็ม ยู นะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยองศาการเอียงของรถนะไฟตรงนี้จะติดขึ้น ก็จะแบ่งชุดกันเป็นข้างละ สาม ชุด ถ้าเราเลี้ยวไปปุ๊บ องศาของไฟหน้าสาดไปไม่ถึง แปด องศาไฟดวงที่ หนึ่ง จะเปิด สิบห้า องศาไฟดวงที่ สอง จะเปิด ยี่สิบสาม องศาไฟดวงที่ สาม จะเปิด ก็จะส่องสว่างไปในจุดที่ไฟหน้าเนี่ยส่องให้ไม่ถึงนะ เวลาเอาไปลุยในป่ามืดๆใช่ไหม Daymaker Adaptive ตรงนี้ช่วยคุณได้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวซึ่งเป็นแบบ bullet ยื่นออกมา ตรงนี้ส่องสว่างแบบ แอล อี ดี แต่ไม่ใช่สปอตไลท์นะ ซึ่งถามว่าไม่มีสปอตไลท์สว่างไหม สว่างลองขี่กลางคืนแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกมีไฟ Adaptive แอล อี ดี Daymaker ตรงนี้ให้แล้วนะครับ ระบบช่วงล่างตรงนี้บอกเลยด้านหน้าถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของ เจ้า Pan America รุ่น Special เลย เพราะว่าโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยนอกจากเป็น upside down หัวกลับขนาด สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรระยะยุบตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรแล้วเนี่ยยังเป็นโช้คอัพที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพูดง่ายๆคือโช้คอัพไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะปรับความหนืดความหน่วงนะครับระยะยุบตัวต่างๆเนี่ยเซตตามน้ำหนักผู้ขับขี่ผู้ซ้อนท้ายรวมไปถึงบรรทุกสัมภาระที่ติดปี๊บต่างๆเนี่ยตัวรถจะคำนวณให้เสร็จสรรพเลย แล้วก็ปรับความหนืดความหน่วงของโช้คอัพให้ทั้งหมดเลย นอกจากนั้นแล้วก็จะปรับตามโหมดการขับขี่ด้วยนะ โหมดสปอร์ตก็ปรับ character ของช่วงล่างให้เป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าจะให้มาเป็นแบบดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มของ Brembo เป็นแบบ monoblock ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มหูแบบ radial mount มาให้ ตรงเนี้ยสี่ pot ที่ด้านหน้า ขนาดจานเนี่ยสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรมาให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Special เริ่มต้นนะครับ ล้อที่ให้มาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กสีดำขนาดด้านหน้าเนี่ยสิบเก้า นิ้ว ยางจะเป็นยางมิชลิน แต่ว่ามิชลินทำให้กับ Harley Davidson โดยเฉพาะเลยจะมีโลโก้ของ Harley Davidson ประทับไว้นะครับ เป็นยางมิชลิน Scorcher Adventure นะครับ ก็เป็นยาง Dual Purpose วิ่งถนนดำได้ ลุยได้นิดหน่อยนะ ยังไม่ถึงกับดอกวิบาก ด้านหน้าเนี่ยขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้า แต่ถ้าคุณอยากเอาไปลุยขั้นสุดนะครับ ทาง Harley Davidson เขามีออปชั่นเสริมนะครับ เป็นล้อซี่ลวด tubeless นะครับ ติดตั้งให้เพิ่มเติมได้ ราคาเพิ่มไปรู้สึกจะ สองหมื่น บาทนะ เป็นล้อซี่ลวดสวยมาก ผมเห็นแล้วล้อซี่ลวดของเขาเนี่ยกาบใหญ่ๆ แล้วก็หมุดเนี่ยแทงอยู่ที่ตัวแม็กเลย แล้วก็ยางให้มาเป็นแบบ tubeless ตรงนี้เอาไปลุยเนี่ย เอาไปลุยเข้าป่า เอาไปขี่แบบ enduro เนี่ย จะแข็งแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยวิ่งบนถนนก็ถือว่าโอเค ก็เท่อยู่ ส่วนชิวหน้าของเขานะครับ สามารถปรับระดับได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ ต้องปรับมือนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะ กดเกลียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น อ่าเมื่อกี้ต่ำสุด อันนี้ยกขึ้นมาสูงสุด ก็จะประมาณนี้ระดับต่ำสุดเนี่ยก็สามารถช่วยตัดลมได้ในระดับหนึ่งนะ แต่พอยกขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยพอนั่งขี่จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยลมถูกผลัก ข้ามหมวกกันน็อกไปนะครับ ตรงนี้ก็เวลาขับขี่เดินทางไกล touring นะครับก็ ไม่เหนื่อยล้านะลมไม่ต้านกับผู้ขับขี่ ถัดมาในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันตรงนี้เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ มีขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร ซึ่งถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามารถขับขี่ได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็ไปกับกรุงเทพชะอำ ถังเดียวสบายๆนะครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมด้วยนะ แล้วก็ตรงกาดด้านบนตรงนี้ก็มีโลโก้ที่เป็น Pan America ติดตั้งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สวยงามเป็น emblem ตรงนี้ แล้วก็เป็นลวดลายอย่างที่บอกเป็นถนนไฮเวย์ ส่วนการเติมน้ำมันเนี่ยเราต้องเอากุญแจมาเสียบตรงนี้นะครับ ต้องมีดอกกุญแจติดตัวไว้นะ เอาไว้เสียบเติมน้ำมัน แต่ว่าตัวรถเนี่ย จะใช้เป็น keyless อย่างที่เราได้โชว์ไปตอนแรกนะครับ การควบคุมรถทำผ่าน handlebar นะครับ ตรงนี้ให้มาเป็น flat bar อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของเจ้า Pan America นี่จะอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเปิดให้ดู ปื๊ด หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดแปด นิ้ว นี่ดูดีไซน์เขาซะก่อน เปิดสวิตช์ปุ๊บ มีโลโก้ขึ้นมา ซึ่งหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดแปด นิ้วตรงนี้นะครับ จะแสดงผลแบบสี แล้วก็เป็นดิจิตอลเต็มระบบ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ มีแสดงผลภาษาไทยด้วย แล้วก็มีภาษาอื่นแบบ โอ้โห ยี่สิบสามสิบ ภาษา ซึ่งตรงนี้เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะ เราสามารถแตะแตะแตะที่หน้าจอก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าขับขี่อยู่ไม่สะดวกนะครับ เราสามารถควบคุมหน้าจอผ่านประกับแฮนด์ด้านซ้าย ตรงนี้เหมือนจอยสติ๊กเลยออกแบบมาให้นะครับ แล้วก็กดที่เมนูนะครับ แล้วก็ปรับเลือกต่างๆ ของตัวรถได้ก็จะมี ห้า ฟีเจอร์หลักๆ ที่น่าจะเข้าไปใช้งานกันบ่อยก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่ ซึ่งตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ประกับแฮนด์ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Cruise Control มาให้ พาร์ทไฟสูงมีมาให้ แล้วก็มีนี่ครับ Heat Grip มีมาให้ ขี่หน้าหนาวนะ ขึ้นเหนือ เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ เขาค้อมี Heat Grip มาให้นะ ตรงนี้ถือว่าครบครัน ครบครันจริงๆนะครับ ส่วนฝั่งขวา ตรงนี้ก็มีจอยสติ๊กเป็นปุ่มกดให้เหมือนกัน ปุ่มปรับโหมดการขับขี่จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้ สวิตช์สตาร์ทจะเป็นรูปแบบนี้ มีไฟฉุกเฉินมาให้ แล้วก็ที่เป็นปุ่มๆกดตรงนี้นะครับ ก็คือควบคุมระบบ Infotainment ที่เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ แล้วก็ตัวรถได้ ตรงนี้ก็สามารถเลือกเปิดเพลงเบาเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ เปลี่ยนเพลงได้ มีปุ่ม play ปุ่ม pause ให้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่ม traction control ในเรื่องของก้านเบรกของเขานะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ทาง Harley เขาก็ใส่ใจนะ ก้านเบรกก้านคลัตช์เนี่ยมีหมุดสามารถปรับระยะห่างได้นะครับ แล้วก็ก้านเบรกเนี่ยเป็นของ Brembo ก้านเนี่ยมีการบ่าล่องเอาไว้ เวลาล้มเนี่ย ถ้าหักเนี่ยก็จะไม่หักไปทางก้านนะ มันก็จะหักไปแค่ร่องที่บ่าเอาไว้นะครับ แล้วก็มี การ์ดแฮนด์มาให้จากโรงงาน แต่การ์ดแฮนด์เนี้ยจะมีให้เฉพาะในตัว Special เท่านั้น นอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะครับ Harley Davidson Pan America นะครับยังมีการติดตั้งระบบกันสะบัดของ Öhlins มาให้จากโรงงานเลยนะ ถือว่าแจ๋วมากนะครับ ขี่ touring เดินทางไกลๆนะครับนั่งไม่ไวเพราะมีกันสะบัดมาให้ใช้ ส่วนเบาะนั่งของ Harley Davidson นะครับ Pan America เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสูงของเบาะที่ ไม่สูงมากนะ ถ้าเทียบกับรถ Touring Adventure รุ่นอื่นๆ ที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ความสูงของเบาะในตัว Special เนี่ยก็สามารถปรับได้ สอง ระดับนะครับ ระดับต่ำสุดที่ผมปรับเอาไว้เนี่ยมีความสูงจากพื้นเนี่ยแปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรแต่ว่าถ้ากระเถิบมาอีก หนึ่ง ล็อกเนี่ย ก็จะมีความสูง แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็ต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตรต่อ หนึ่ง ล็อกนะครับ แล้วก็ความกว้างของเบาะนั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะเนี่ยหนึ่งฝ่ามือเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะมากนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนั่งสบาย เป็นเบาะเหมือนเบาะเจลมาให้เลยนะ ส่วนผู้ซ้อนท้ายนะครับก็จะถูกยกระดับขึ้นมานะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ตรงนี้ก็นั่งสบายนะครับ ก็ยังนุ่มนวลอยู่นะ นั่งสบาย เบาะเปิดได้ปรับ ระดับได้ ด้านท้ายมี rack สำหรับติดกล่องสัมภาระด้านท้ายมาให้พร้อมจากโรงงานเลย แล้วก็มีล็อกของเขาเลยนะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมของ Harley ได้นะครับ มีปี๊บข้างนะ มีล็อกปี๊บข้างให้ สองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีให้ แต่ว่าชิ้นตรงเนี้ยไม่ใช่ชิ้นงานที่เป็นเหล็กนะ แต่ว่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่แบบเกรดค่อนข้างที่จะโอเคหน่อย รองรับน้ำหนักได้ สองจุดห้า กิโลกรัม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็ดีไซน์คล้ายๆด้านหน้าเป็นทรงกลม แอล อี ดี บังโคลนท้ายจะสั้นหน่อยนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมทั้ง สาม ด้านเลย เวลาเอาไปลุยนะ เข้าป่งเข้าป่า แสงมันก็สะท้อนเห็นว่าเออมีรถอยู่ตรงนี้สำหรับระบบช่วงล่างด้านหลังนะครับ จะเป็นโช้คอัพแบบ monoshock นะครับ ก็แทงอยู่ตรงกลางลำนะครับ แล้วก็มีกระเดื่องที่ swing arm โยงกันอีกทีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าโช้คอัพเนี่ยเป็นโช้คอัพไฟฟ้าด้วย สามารถปรับ preload นะครับ compression แล้วก็ rebound ได้เองอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นโช้คอัพที่มี sub tank อยู่ติดกับตัวกระบอกโช้คด้วย หรือว่าเรียกว่า piggyback นั่นเองนะครับ ตรงนี้โช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังเนี่ยเป็นของ Showa ทั้งหมดแต่เทคโนโลยี Harley เป็นคนพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ swing arm เป็นแบบอลูมิเนียมทั้งชิ้นขึ้นรูปมานะครับ ก็เป็น arm คู่มีทั้งสองฝั่ง ระบบเบรกหลังนะครับ ปั๊มเบรกยังเป็นแบบ Brembo นะครับ แต่ตรงนี้เป็น หนึ่ง pot เป็น floating เป็นปั๊มลอยขึ้นมานะครับ จานดิสเบรกหลังนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก Cornering เอ บี เอส ก็สามารถป้องกันล้อล็อกขนาดเบรกในโค้งหนักๆได้นะครับ ล้อแม็กด้านหลังขนาดจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหน้า สิบเก้า ด้านหลัง สิบเจ็ด ตามสไตล์รถ touring หรือว่าเอาไปลุยๆแบบ Enduro หน่อยก็จะมีขนาดล้อแม็กหน้าที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ยางก็เหมือนกันนะครับ เป็นยางมิชลินที่ทำให้ Harley Davidson โดยเฉพาะนะครับ ขนาดยางด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็เป็นยางแบบ tubeless นะ ซึ่งถ้าเอาไปใส่ออปชั่นเสริมที่เป็นล้อซี่ลวด tubeless เนี่ยล้อหลังขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยบอกเลยว่ากาบโตมากใหญ่มากดูเต็มดูเท่มากๆนะครับ แต่ว่าล้อแม็กก็โอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็ การขับเคลื่อนของ Harley Davidson คันนี้นะครับ เป็นการขับเคลื่อนด้วยชุดโซ่สเตอร์นะครับ ซึ่งปกติรถมอเตอร์ไซค์ของ Harley เนี่ยเราจะชินกับระบบที่เป็นสายพานกับเพลาขับนะ แต่พอมาเป็นตัว Touring Adventure เนี่ยในเรื่องของการ Service Maintenance เป็นชุดโซ่สเตอร์เนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็การกระชากของตัวรถหรือว่าการรองรับแรงบิดสูงๆเนี่ยโซ่สเตอร์เนี่ยจะทำได้ ตอบโจทย์กว่านะเข้าไปลุยในป่าเกิดปัญหาอะไรเราสามารถตั้งขาคู่ service ได้นะครับ แล้วก็ท่อไอเสียของเขานี่ ชิ้นใหญ่มากจะพาดยกสูงออกทางด้านขวาของตัวรถนะครับ ท่อไอเสียก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ก็สวยงามนะครับ ป้องกันรอยได้ดีเอาไปลุยก็ไม่ต้องเป็นกังวล ตรงนี้ก็ผ่านมาตรฐาน Euro Five เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สังเกตดีๆนะครับ ผ่านมาตรฐานมอกของบ้านเราด้วยนะครับ มีสติกเกอร์มอกติดเอาไว้นะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวจ่าจับนะครับ แต่ว่าโอ้โห มันดูแบบ low class อะท่อฮาร์ลี่มาติดมอกมันไม่ใช่นะครับ สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ Harley Davidson Pan America นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นครั้งแรกที่ Harley ทำขึ้นมานะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า Revolution Max นะครับ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเปิดวัด ซี ซี จริงๆเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ซี ซี นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบ V-Twin นะครับก็ตามสไตล์ของ Harley Davidson เขาอยู่แล้ว แต่ว่าตัว Revolution Max เนี่ยก็จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีที่เป็นระบบวาล์วแปรผัน วี วี ที มาให้ ตรงนี้ใส่มาให้ทั้งฝั่ง ไอ ดี ฝั่ง ไอเสียเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของแรงบิดที่จัดจ้านตั้งแต่รอบต่ำนะครับ แล้วก็รอบสูงก็ยังมีกำลังมาให้ใช้งานด้วยนะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยของเจ้า Pan America เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร ก็ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ รถสไตล์ Touring Adventure เนี่ยก็เน้นขี่ไกลๆนะครับ ขี่เดินทางไกลไม่ได้เน้นแรงม้าสูงอะไรมากมาย ซึ่งความเร็วสูงสุดเนี่ยมันก็ทำได้เกินระดับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ระบบส่งกำลังจะเป็นเกียร์ หก สปีด คลัตช์มือ แล้วคลัตช์มือเขาเนี่ยก็มีระบบ Assist Clutch นะครับที่เข้าได้นุ่มนวลแล้วก็มี Slipper Clutch ป้องกันการล้อล็อกขนาด change เกียร์มาให้ด้วย ระบบระบายความร้อนจะมีให้ทั้งหม้อน้ำด้านหน้านะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็มี oil cooler ที่เอาน้ำมันเครื่องไป พักแล้วก็ทำความเย็นแล้วก็กลับมาเข้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์บล็อกนี้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นอกเหนือไปจากขุมพลังเครื่องยนต์ที่เป็น Revolution Max เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับ ในเรื่องของเฟรมรถนะครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Harley Davidson เขาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นการใช้เฟรมถักโดยแบ่งเป็น สาม ท่อนนะครับ ก็จะมีท่อนหน้านะครับ แล้วก็ท่อนกลางที่เป็นตัวยึดเครื่องยนต์เอาไว้นะครับ แล้วก็ subframe ด้านท้าย ซึ่งตรงนี้มันจะง่ายต่อการ Service Maintenance รวมไปถึงมีน้ำหนักตัวถังที่เบาและแข็งแรงตามสไตล์รถ Touring Adventure นั่นเอง เพราะว่า น้ำหนักตัวถังโดยรวมของ Harley Davidson Pan America ในรุ่น Special นะครับ จะมีน้ำหนักตัวถังรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Standard เนี่ยก็จะเบากว่านี้อีกนิดหน่อย หักลบกันประมาณ สิบ โลกว่าๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนแปลงไปในรถของ Harley Davidson นะครับ ก็คือท่านั่งท่วงท่าการขับขี่ จะเห็นได้ว่าตัวผมเนี่ยอยู่ในท่วงท่าที่สบายนะครับ เพราะว่าตัวรถมีการออกแบบ จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็พักเท้าเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของตัวรถ ซึ่งปกติรถของ Harley Davidson เนี่ยส่วนมากแล้วพักเท้าจะเยื้องไปด้านหน้านะ จะเป็นสไตล์แบบ cruiser นั่งขี่เป็นโซฟาพิงไปข้างหลัง แต่พอมาเป็น Pan America ที่เป็น Touring Adventure เนี่ยพักเท้าอยู่ตรงกลางนะครับ เป็น handlebar ยกสูงขึ้นมาสูงกว่าระดับถังน้ำมันตรงนี้นะครับ ท่วงท่าการขับขี่เวลาเราเดินทางไกลเนี่ยก็จะนั่งหลังตรงแบบนี้นะ ตรงเนี้ยก็ไม่เมื่อยนะครับ ก็นั่งสบาย เพราะอย่างที่บอกไปเบาะนั่งเขาค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ การควบคุมต่างๆก็ทำได้อย่างมั่นใจนะครับ handlebar ตรงนี้เวลาไปลุยจริงๆ สามารถยืนขี่ได้ มีขุดเว้าที่เป็นช่วงหนีบของหัวเข่าเราเอาไว้นะ ตรงนี้ก็ยืนขี่ยืนเอาไปลุยได้ นั่งขี่ก็สบาย ขี่ไกลๆตรงเนี้ยผมลองมาแล้ว ไม่เมื่อยเลย เป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สบายมากนะครับ แล้วก็การเหยียบเบรก การเหยียบคันเกียร์เปลี่ยนเกียร์ต่างเนี่ยก็ทำได้อย่างค่อนข้างที่จะคล่องตัว เออ ตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีผู้ซ้อนท้ายตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะ เพราะมันปีนขึ้นมานั่งได้ มีพักเท้ามาให้ นอกจากนั้นแล้ว ฟีเจอร์ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Harley Davidson Pan America เลยก็คือการมาของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Adaptive Ride Height นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวรถเนี่ยจะควบคุมน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ความสูงของตัวรถเนี่ยสามารถปรับระดับให้อัตโนมัติ เมื่อผมเข็นรถลงไปแล้วเนี่ย เปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยตัวรถจะคำนวณแล้วน้ำหนักตัวผมเท่าไหร่ แล้วก็จะปรับ ระดับความต่ำของช่วงล่างลงมาให้ผมเองทำให้ขาของผมเนี่ย แตะถึงพื้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถลอยๆอย่างเงี้ยขาไม่สามารถแตะถึงพื้นได้นะ ก็ต้องบัลเล่เขย่งเขย่งหน่อย แต่พอ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วปุ๊บ Adaptive Ride Height นะครับ ก็จะปรับความต่ำของรถลงให้ ก็จะปรับอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเลือกปรับโหมดได้นะ ว่าเราจะปรับ Adaptive Ride Height แบบรวดเร็ว ปรับช้า ไม่ปรับเลยหรือปรับแบบเป็น auto ให้มันทำงานเองอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำงานเฉพาะตอนจอดนะครับตอนจอดหยุดนิ่งปุ๊บตัวรถจะปรับระดับความต่ำลงมาแต่เมื่อไหร่ที่เราขี่ออกไปลอยตัวตัวรถจะคืนค่าความสูงของตัวรถกลับไปเป็นค่ามาตรฐานที่ตัวรถเขาคำนวณน้ำหนักบรรทุกเอาไว้ให้เรานั่นเองก็เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของการขับขี่จริงๆดีกว่าว่าเจ้า Pan America เนี่ย เป็นไงนะครับมีสมรรถนะที่โดดเด่นขนาดไหนแล้วก็ใช้งานง่ายน่าใช้ขนาดไหนไปเดี๋ยวไปชมกันครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Harley Davidson Pan America นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ขี่สนุกนะครับแล้วก็นั่งสบายมากๆขุมพลังก็จัดจ้านนะครับมีมาให้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำเลยนะแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ดึงมากเท่าไหร่เพราะว่าแรงบิดค่อนข้างที่จะน้อยแต่ก็สามารถเร่งแซงหรือว่าจังหวะต้องการความเร็วเค้นรอบออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างเฉียบขาดมี redline ให้ใช้งานเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่า Harley Davidson ในรุ่นอื่นๆนะสายลุยก็ต้องมีรอบ torque ให้ใช้เยอะหน่อยส่วนความเร็วช่วงกลางไปจนถึงช่วงปลายเนี่ยไหลๆนะครับขึ้นไวทำได้ดีแต่ว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือการขับขี่ที่สบายระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยเขาเป็นระบบที่ปรับด้วยไฟฟ้านะครับตรงนี้เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ขณะขับขี่อยู่ได้เลยนะครับจาก road เป็นเลนก็จะมีการปรับระบบช่วงล่างให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็จะมีการปรับในเรื่องของระบบ เอ บี เอส Traction Control ที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด road โหมดเลนนะครับถ้าเอาไปลุยก็มีโหมด Off Road เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มี Off Road Plus เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับขับขี่ต้องการความเร้าใจสามารถปรับไปที่โหมดสปอร์ตได้เลยซึ่งตรงนี้ความ sensitive ของคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับแตะนิดเดียวเนี่ยรถก็พุ่งกว่าในโหมด road อย่างเห็นได้ชัดเราสามารถ custom ได้ด้วยนะมีสองโหมดมีโหมด A แล้วก็โหมด B ซึ่งตรงนี้ก็ไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับถ้าเอาเข้าไปลุยในป่าจริงๆก็สามารถใช้โหมด Off Road Plus ก็ได้ก็จะมีการปรับลดการทำงานของ Traction Control แล้วก็สามารถปิด เอ บี เอส ที่ล้อหลังได้ตรงนี้เอาไปลุยอยากเบรกหลังให้มันสไลด์เข้าโค้งเลยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างของเขาก็จะปรับเซตตามโหมดการขับขี่ต่างๆแต่ว่าค่า default ค่ามาตรฐานที่เป็นโหมด road เนี่ยก็ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลนั่งสบายนะครับขับขี่ไกลๆแล้วไม่เมื่อยล้าเลยอันนี้ยืนยันนะครับนั่งสบายจริงๆส่วนระบบเบรกก็ต้องบอกว่าเกินพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันครบครันจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีระบบช่วยเหลืออย่าง Hill Hold Control นะไปจอดรถบนทางลาดชันหรือว่าออกตัวบนทางลาดชันตรงนี้ทำให้เราออกตัวง่ายนะครับขี่ง่ายยิ่งขึ้นส่วนความเร็วสูงสุดของเจ้า Pan America นะครับสามารถขับขี่เกินระดับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสบายๆตรงนี้หายห่วงและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Harley Davidson Pan America ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น Touring Adventure อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับแล้วก็เป็น Touring Adventure รุ่นแรกของทาง ค่าย Harley-Davidson ด้วย มีจำหน่าย สอง รุ่นนะครับ โดยรุ่น Standard ก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่น Special เนี่ยจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ก็จะเป็นตัวถังสีดำตัวนี้เลยนะ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีตัวถังพิเศษนะครับ สีอื่นเนี่ย สีเขียว สี two-tone นะครับ สีเทาเนี่ย ก็จะเพิ่มอีกประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็อยู่ เก้าแสนหกหมื่น กลางๆ แล้วก็มีการเพิ่มออปชันล้อซี่ลวดแรงต่างก็เพิ่มอีก สองหมื่น ส่วนความแตกต่างระหว่างรุ่น Standard กับรุ่น Special นะครับ หลักๆก็จะมีในเรื่องของไฟ Daymaker แอล อี ดี ด้านหน้าตรงนี้รุ่น Standard ไม่มีให้นะครับ แล้วก็ Crash Bar กันล้มต่างๆ ไม่มีให้ ไม่ว่าจะเป็นกันล้ม Crash Bar ตรงนี้นะครับ ชิ้นการ์ดแฮนด์นะครับ แข้งเครื่อง ไม่มีให้นะครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญที่ไม่มีให้ก็คือระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับ ตัว Standard ไม่มีให้เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็แตกต่างกัน แต่ว่าจำนวนตังที่เพิ่มเข้ามาจาก Standard จนถึง Special เนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ หกหมื่น บาท ถามผมผมมองว่าตัว Special ได้โช้คไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ ได้เทคโนโลยีที่ครบครัน แต่ถ้าคุณมองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันมีข้อจำกัดนะครับ ทุกอย่างมันพ่วงด้วยไฟฟ้า ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยตัวรถมันใช้งานไม่ได้เลย ซึ่งจุดต่างตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์การขับขี่นะ บางท่านก็อาจจะชอบความเป็น manual เป็นไฮดรอลิก ไปลุยจริงๆเนี่ยมันไม่จุกจิกไม่มีปัญหา ส่วนถ้าชอบความฟีเจอร์จัดเต็มคุ้มค่านะครับ แล้วก็เทคโนโลยีล้ำสมัยก็โช้คอัพไฟฟ้าตัว Special ก็ตอบโจทย์ จุดสังเกตของ Harley Davidson Pan America ที่ผมพบเจอข้อหนึ่งเลยนะครับ แบตเตอรี่นอกไปจากที่มันอยู่ต่ำตรงนี้แล้วนะครับ เวลาลุยน้ำเนี่ยมันน่าเป็นกังวลนะ เพราะว่าความสูงของแบตเตอรี่ที่ติดตั้งเนี่ยมันอยู่ระดับ ดุมเลยนะ อยู่ตรงกึ่งกลาง ซึ่งถ้าลุยน้ำเกินช่วงนี้ขึ้นไปอ่ะคิดว่าน่าจะมีปัญหาในในภายหลังแน่ๆนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาก็ไม่ได้แบบซีลอะไรให้มันแบบ มันไม่อุ่นใจอ่ะแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างไปลุยน้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยตัว Special อย่างที่บอกแบตเตอรี่มีปัญหาจุดเดียวนะครับ ใช้การไม่ได้นะ ความจุเยอะมาก เพราะว่าไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เหลือต่ำโวลต์เหลือต่ำนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะอันนี้แจ้งไว้เลย ถ้าจอดอยู่กับบ้านนะครับ ต้องมีตัวเสียบชาร์จแบตเอาไว้ ซึ่งเขามี port เอาไว้เสียบอะแดปเตอร์ตัวชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ที่ด้านข้างตัวรถให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยก็คือท่อไอเสียที่ออกด้านขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาไปลุยเข้าป่าไปจริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มแปะขึ้นมานะครับ ขอแนะนำนะครับ ล้มไปทางซ้ายมือตัวเองนะครับ ล้มไปอีกข้างหนึ่งเพราะถ้าคุณล้มมาทางขวา แน่นอนว่าท่อไอเสียนาบขาคุณแน่นอน แล้วน้ำหนักตัวถังรถไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาคนเดียวได้ง่ายๆแน่คุณต้องแช่กับท่อไอเสียอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของเจ้า Pan America นะ แต่สมรรถนะการขับขี่โดยรวมอะไรตรงนี้ไม่ติดเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเฟี้ยวมากจ้าบมากเป็นฮาร์ลีย์ที่สามารถขับขี่เดินทาง touring และเอาไปลุยได้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นแรกเลย สุดท้ายนี้ครับ ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ